สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนู ทอดมันปลาสลาดขูดกันนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีค่ะเนื้อปลาสลาด แล้วก็น้ำพริกแกงเผ็ด ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เรามาเริ่มหั่นใบมะกรูดกับถั่วฝักยาวก่อนค่ะ ใบมะกรูดเราจะหั่นให้เป็นฝอยเลยนะคะ ถั่วฝักยาวก็เช่นกันค่ะ หั่นให้เป็นฝอยชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาผสมเนื้อปลากับเครื่องแกงเลยค่ะ เนื้อปลาสลาดที่เราใช้นะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เราจะใช้น้ำพริกแกงเผ็ดประมาณสามช้อนค่ะ แต่เราจะแบ่งตามครั้งละครึ่งนะคะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ เมื่อเราตำเนื้อปลากับน้ำพริกแกงเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เราจะใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนกับอีกไม่ถึงครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เราผสมเนื้อปลาจนเหนียวได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักออกมาพักก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอาถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดที่เราหั่นไว้อะค่ะ เอามาผสมกับเนื้อปลาเลยนะคะ ส่วนผสมของทอดมันเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปลงมือทอดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราใส่น้ำมันลงไป แล้วเราก็ปั้นเนื้อปลานะคะให้เป็นแผ่นค่ะ ใส่กระทะลงไปเลยค่ะ หรือเราจะทำให้เป็นก้อนชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ จะชอบแบบไหนก็ทำตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ในการทอดเราจะต้องคอยกลับทั้งสองด้านด้วยนะคะ พอสุกแล้วเราก็จะตักให้ไปพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ขอทอดให้หมดก่อนนะคะ ทอดมันเราก็ทอดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเหนียวของเนื้อปลากันนะคะ เนื้อปลาจะเหนียวมากเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ